สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนมาอัปเดตรถของทาง yamaha นะที่มีจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนะครับ รวมทั้ง automatic แล้วก็รถโซ่นะมีทั้งหมด 17 รุ่นนะมีทั้งหมด 17 รุ่น รถปี 2022 แล้วก็ปี 2023 ณ ปัจจุบันนะครับที่มีจำหน่ายอยู่ใน Yamaha Square ที่มีขนาด CC ไม่เกิน 400 cc นะครับมีทั้งหมด 17 รุ่นนะครับ แต่ที่จะพามาดูวันนี้จะพามาดูว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยเขามี CC เต็มหรือเปล่า หรือว่ามี CC เกินหรือเปล่านะครับ หลายคันหลายรุ่น หลายยี่ห้อ หลายแบรนด์ที่ตีแบรนด์ตลาดว่าเป็น 350 หรือเป็น 400 cc แต่ CC จริงอาจจะเพียงแค่ 300 ต้นๆ ก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูของ yamaha จะมี CC เต็มหรือ CC เกินหรือเปล่านะครับสำหรับรถของทาง yamaha นะ ตัวนี้ จะเป็นเจ้าตัวรถเกียร์นะ จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 รถเกียร์จะมีทั้งหมด 9 รุ่นนะเพื่อนๆ ส่วน automatic จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 นะ automatic จะมีทั้งหมด 8 รุ่น ย้ำว่าไอ้นี่เป็นรถ yamaha ที่มีจำหน่ายอยู่ใน Yamaha Square นะ ที่มีขนาด CC ไม่เกิน 400 cc นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันตั้งแต่รุ่นแรกเลยรุ่นที่ได้รับความนิยมณปัจจุบันนะ ตัวนี้เป็นรถเกียร์ ตัวนี้เป็นรุ่นฟิน ฟินในตลาดจะมี การโฆษณา CC อยู่ที่ 115 cc นะ แต่ขนาด CC จริงของเขาอยู่ที่ 114 cc นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ รุ่นต่อมารุ่นที่ 2 จะเป็นเจ้าตัว All New Exciter นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 155 cc นะครับ ตัวนี้ก็ cc เต็มนะครับ คือ 155 นะครับ รุ่นที่ 3 เป็น WR 155 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น cc เต็มเหมือนกันนะครับ 155 cc ในเครื่องยนต์ 155 cc ของทาง yamaha จะ cc เต็มทุกรุ่นนะเพื่อนๆ รุ่นต่อมาเป็น XSR 155 ก็จะมีขนาด cc เต็มอยู่ที่ 155 cc นะครับ ตัว MT15 ก็มีขนาด cc ที่ 155 cc เต็มนะครับ ตัว R15 ก็มีขนาด cc อยู่ที่ 155 cc เต็มนะ ตัวนี้เป็นขนาดปริมาตรกระบอกสูบที่แท้จริงนะครับ ตัวนี้เป็น cc จริงนะ จะสังเกตได้ว่า ในเครื่องยนต์ 155 cc จะมีขนาด cc ที่เต็มนะเพื่อนๆมีขนาด cc ที่เต็มนะคือ 155 cc นะครับ ส่วนรุ่นต่อมาตัวนี้เป็น MT03 เป็นเครื่องยนต์ 320 cc แต่ขนาด cc จริงให้มา 321 cc นะครับ YZF R3 ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 320 cc เช่นเดียวกัน แต่ขนาด cc จริงเป็น 321 นะ ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นขนาด cc ในการสื่อสารในการโฆษณาเขาก็จะอีกแบบหนึ่งนั้นเพื่อนในทางกฎหมายหรือว่าในทางปริมาตรจริงๆเขาก็จะมีขนาดอยู่ที่ 321 cc นะ เราจะไปบอกว่า R3 321 cc มันก็ไกลอยู่ใช่ไหมเพื่อนเขาก็เลยตีเป็น 320 cc นะครับ รุ่นต่อมารุ่นสุดท้ายที่มีขนาด cc ไม่เกิน 400 cc ที่มีจำหน่ายอยู่ใน yamaha สแควร์นะ ตัวนี้จะเป็น SR 400 นะครับ จะมีเครื่องยนต์ปริมาตรกระบอกสูบ cc ที่แท้จริงอยู่ที่ 399 cc นะ ตัวนี้ก็ตีไปเป็น 400 cc ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดสำหรับใน 399 cc ก็ตีเป็น 400 cc นะครับ อย่างเจ้าตัว R3 321 ก็ตีเป็น 320 cc นะครับ นี่คือปริมาตรกระบอกสูบที่แท้จริงของเขานะ ขนาด cc จะมีเฉพาะรุ่นฟินนะที่115 cc แต่ปริมาตรกระบอกสูบที่แท้จริงคือ 114 cc นะครับ นี่คือส่วนของรถโซ่นะครับของ yamaha ณ ปัจจุบันนะครับที่มีเครื่องยนต์ไม่เกิน 400 cc นะครับ ก็จะมี SR 400 R3 MT03 R15 MT15 SSR WR 155 Exciter 155 แล้วก็มีเจ้าตัวรุ่นฟินนะครับ เป็นรุ่นน้องเล็กสุดสำหรับรถโซ่นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของรถ automatic ตัวนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 8 รุ่นนะครับสำหรับ automatic ณปัจจุบันนะ ตัวนี้รุ่นแรกเลยจะเป็น GT 125 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 125 cc ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ได้ cc มาเต็ม 125 เลยนะครับ ตัว Fino ก็เครื่องยนต์ 125 ก็ได้ cc 125 นะครับ ตัว Qubit เครื่องยนต์ 125 cc ก็ได้เป็น 125 cc เต็มนะครับ ตัว Fazzio เป็นเครื่องยนต์ 125 cc ก็ได้ปริมาตรที่แท้จริงก็ 125 cc นะครับ ตัว Grand Filano Hybrid ใหม่ล่าสุดก็ 125 cc เต็มเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวรถ automatic ที่มีขนาดเครื่องยนต์ 125 cc ของทาง yamaha ก็เป็น cc ที่เต็มทุกรุ่นนะเพื่อนๆเป็น 125 cc เต็มทุกรุ่นนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 125 cc นะ ต่อมา automatic รุ่น 155 cc ก็จะมี Aerox เครื่องยนต์ 155 ก็ให้ cc มาเต็มนะเพื่อนเป็น 155 cc นะ ส่วน NMAX ก็เป็นเครื่องยนต์ 155 cc ก็ให้ cc มาขนาดเต็มนะครับ เป็น 155 cc นะ ส่วนพี่ใหญ่ของเขาใน automatic รุ่น 300 cc ก็คือเจ้าตัว X-Max 300 นะ ตัวนี้จะมีปริมาตรกระบอกสูบที่แท้จริงอยู่ที่ 292 cc นะ ถือว่า cc ไม่เต็มแต่ก็มีตีเป็นในรุ่นของ 300 cc นะเพื่อนก็ถือว่าห่างกันอยู่เพียงแค่ 8 cc นะ ตัวนี้ปริมาตรที่แท้จริงเขาอยู่ที่ 292 cc นะครับ ส่วนในการสื่อสารต่างๆ ก็จะเป็นว่า X-Max 300 นะครับ แต่ cc จริงอยู่ที่ 292 cc นะครับ นี่คือตารางหรือว่าเป็นข้อมูลรถรุ่นรถต่างๆ ที่มีจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันที่ yamaha สแควร์ที่มีขนาด cc ไม่เกิน 400 cc นะครับ ถ้ารถที่มีขนาด cc ที่เกิน 400 cc เขาก็จะจำหน่ายอยู่ทางไรเดอร์ขับก็ตีเป็นบิ๊กไบค์นะครับ แต่ในโชว์รูมที่เป็นขนาดเล็กก็จะมีอยู่ทั้งหมด 17 รุ่นที่เพื่อนเห็นอยู่นี่นะ แยกเป็นรถโซ่ทั้งหมด 9 รุ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นรถเกียร์ทั้งหมด 8 รุ่นนะครับ เอ้ยใช่หรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 รถโซ่จะมีทั้งหมด 9 รุ่น แล้วก็จะเป็นตัว รถ automatic ทั้งหมด 8 รุ่นนะครับ นี่คือเป็นรถที่มีขนาด cc ไม่เกิน 400 cc นะ มาอัปเดตในเรื่องของปริมาตรกระบอกสูบที่แท้จริงของเขานะครับ ก็จะมี เกินและก็มีขาดด้วยนะครับ ฟินก็เป็น 114 ส่วนเจ้าตัว YZF R3 เป็น 321 นะครับ ตัว XMAX 300 ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 292 นะครับ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นในเรื่องของปริมาตรของกระบอกสูบนะครับ มีเพื่อนที่ถกเถียงกันที่สงสัยว่าทำไมเขาไม่ทำ CC มาเต็มแล้วทำไมการตลาดทำไมสื่อสารไปว่ามีขนาด CC ที่ 300 นะครับ ตัวนี้ก็มาอธิบายให้เข้าใจว่ามันจะมีขนาด CC ที่แตกต่างกันไปนะครับ บางรุ่นก็เต็ม บางรุ่นก็ไม่เต็มนะครับ นี่คือข้อมูลทางด้านเทคนิคของ ยานยนต์ของ yamaha นะครับ ตัวนี้จะเป็นตารางข้อมูลเฉพาะของเจ้าตัวมอไซค์นะครับ จะบอกปริมาตรระยะชักระยะคูณกำลังอัดต่างๆนะครับ รวมถึงปริมาณ ใช้กระแสไฟเท่าไหร่ ใช้น้ำมันเครื่องเท่าไหร่ก็จะมีอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือเป็นข้อมูลเฉพาะรวมของ yamaha ปี 2022 ถึงปี 2023 นะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna.